สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาเทปูนอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ เทปูนใส่พิมพ์แบบนี้นะคะทำไว้เพื่อไปวางทางเดินจ้า ปูนมีคันรถหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็มาเทใส่เบ้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่ให้เต็มให้เต็มค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะเพื่อนๆ
ซื้อเขาอันละเท่าไหร่เนี่ย
ก็หลายบาทอยู่
สามบาท
น่าจะ สองบาทกว่าอะไรบาทกว่าอะไรอย่างงี้มั้งเล็กๆนะ
ห้าบาท ไม่ได้แล้วมั้ง
ห้าบาทไม่ได้ห้าบาทมันกี่บล็อก
น่าจะสามบาทไหม
สองบาทห้าสิบอะ
ประมาณนั้นแหละอะ
เล็กๆอะ
สองสามบาทนะเนอะก้อนหนึ่งอะนะ
ใช่ เราทำเองได้ก็ทำนี่ปูนดีด้วยนะคะเพื่อนๆ ปูนที่เหลือจากทำต้นเสานะ
เสาโรมันนะคะ
เออ ปูนดีมาก ปูนกับทรายด้วย คุณแม่ก็ทำเอาไว้เยอะเลยนะจ๊ะ นู่นเลยค่ะ ฝนก็ตกค่ะเพื่อนๆ พอมันหมาดๆคุณแม่ก็จะยกออกนะคะเพื่อนๆ ที่เขาวางทำเขาคงจะทำที่สูงอะเนอะเก้เนอะเขาคงมีแบบยืนครึ่งตัวโต๊ะอะ
อืมใช่ โต๊ะอ่ะมีโต๊ะอ่ะ
แล้วของเราแบบนี้มันเหนื่อยมันก้ม
อย่างนี้มันก้มไม่ได้หรอกเขาต้องยืน
ก้มไง ใช่เขาต้องยืนทำ
แล้วก็วางโต๊ะยาวๆอ่ะ
แล้วเขาก็ยกขึ้นได้ใช่ป่ะเขายกถอดออกมาเลย
ใช่
มันง่ายมากโต๊ะเขายาว
ของเรามันไม่ใช่
ใช่ของเราทำนี่แบบขอไปทีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย
ไม่มีอุปกรณ์เนาะ
ไม่มีอุปกรณ์ เดี๋ยวอัดให้มันแน่นๆก่อน ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะฝนก็ตกค่ะ นี่อันนี้ไม่เต็ม เนี่ยต้องอัดเข้าไปเนี่ย สวยเว้ยเฮ้ยสวยเว้ยเฮ้ย ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ นี่เป็นรูโบทำไมล่ะ ปิดรูก่อน มันเป็นลมมันเป็นลม
แม่อันนั้นมันเหมือนมีลมเลยฝั่งนั้น
มีลมออกอะล่ะ
เนี่ยฝั่งเนี้ย
เออเดี๋ยวแม่ดูก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวก็จะเดือดนี่สวยเลยอันนี้ เดี๋ยวพอหมาดเราก็ยกออก เราก็รีบทำต่อ
เอาเลยบล็อกนี้มั่ง
นะคะเพื่อนๆ วันนี้ปูนเขาทำเสร็จเร็วนะคะ เราต้องวางที่เรียบๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าที่ไม่เรียบก้นมันก็จะไม่เรียบค่ะ แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรก็เอาวางได้ <laughs> อย่าไป
มันก็มันก็เอียงเอียงหน่อยค่ะ
<laughs>
<laughs> เอียงไปตามพื้นค่ะ
ปูนเนี่ยนะที่แม่เทพื้นตามบ้านเราเนี่ยได้เป็นคารถคารถ พื้นไม่ต้องไปอะไรเลย เทได้รถยนต์วิ่งได้ แม่เทอยู่คนเดียว ต่อมาให้เวลาคารถสองคารถแม่ก็เทหน้าบ้านเต็มเลย ใส่เข้าไปในพิมพ์แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็แทงข้างๆให้เต็ม ถ้ามันไม่เต็มมันก็จะไม่สวย มันก็จะแหว่งแหว่ง มันน่าจะไหลเข้าไปเองเนาะ เราเทลงไปเนี่ย
<laughs> พื้นมันไม่ได้เรียบขนาดที่แม่ไหล
อืม มันไม่ยอมไหลลงไป ก็มันก็ไหลแล้วเนี่ย แต่มันไม่เต็มได้ยังไง
โอ้แม่ดูพื้นมันเอียงไว้อย่างนี้ไง
เนี่ย ตรงเนี้ยข้างๆอย่างเงี้ยเขาน่าจะเต็มด้วยเวลาไหลลงไปเนี่ยเนาะ ต้องให้เราแย่อย่างเงี้ย แย่ให้มันเต็ม ก็เหมือนเทปูนเขาต้องใช้เหล็กกระแทกกระแทกมันงั้นมันไม่เข้านะ ก็เสาแหว่งได้แปลก
อย่าไปเดินเหยียบกระจกตรงนั้นล่ะ
เหยียบหมด เหยียบแตกหมด
ไม่น่าเอากระจกปูหรอกวะที่บ้าน
น้องแดกก็เลยไปหามาวางอ่ะ
มันอันตรายนะเพื่อเราไปเหยียบ
แม่นี่แหละเหยียบอยู่คนเดียวนี่แม่จะเตะเอาเนี่ยแหลมๆหน่อยป่ะ
แล้วมันไปเออหุยเลือดเลยนะ
แม่เตะเองแหละใช่คงจะเข้าลึกเลยนะถ้าแม่เตะ
สวยเลยเนี่ย
ลูกชายแม่นี่แหละหามา หาให้แม่เป็นอันตรายหรือเปล่า
เอาออกไปเติมวะ
เดี๋ยวต้องเอาเนี่ยปูนตัวนี้อยู่น่ะหลังบ้านด้วยไม่รู้ต้องเอามาวาง
ตอนนี้น่ากลัวกระจกนี้ไม่น่าเลยเพราะว่า
ใช่อันนี้มันเป็นแผ่นว่า
กระจกไม่แข็งเลยกระจกแบบ
กระจกแตก
เอามาจากไหนเนี่ย
อยู่หลังบ้านนี่แหละตรงเนี้ย
เก็บทิ้งไปเลยว่าอันตรายหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องมีใครเดินเตะแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่หลานเราแหละหรือไม่ลุงนิดใช่ไหม
เออน่าอุ้ยแม่มันน่ากลัวนะ
ลุงนิดเมาเมามาเลย
เนี่ยแม่เก็บทิ้งเลยไม่ต้องเอาไว้เลย
แตกหมดแล้วนี่เอาไว้ได้ไงนะ
มันแตกไปแม่เหยียบทีเดียวแตกหมดเลยอ่ะ โอ้ย แตกแบบเป็นประมาณสี่ห้าส่วนอะ
เทลงไปตามเบ้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็สวยค่ะ
โอ้ย
<laughs> ยังไม่เต็มดีหรอกนะเนี่ยเห็นไหม
เออ
เราไปปาดเขาปุ๊บเขาก็แหว่งแล้วเราก็ต้องแทงด้วย
อืม
แทนที่มันจะหล่นลงไปแล้วมันจะเข้าไปเห็นไหมฮะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าไม่อยู่
<laughs> เป็นฟองอากาศ
น้อยแน่บูโบบิมบิม ดูให้สวยเชียว ถ้าแบบว่าเราตั้งโต๊ะจะแบบข้างเขายังเสริมได้ใช่ป่ะพอมันพอเรายกขึ้นมาใช่ป่ะมันแหว่งใช่ป่ะเขาก็เอาปูนเนี่ยปาดปาดเขาก็ลูบให้มันเรียบไอเรานี่ไม่ได้ลูบไง
อืม
มันหลุดหลุดไป ปูนดีมาก ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินกันด้วยนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ก็มาทำให้รีวิวให้ดูค่ะ วันไม่ได้หยุดนะคะเพื่อนๆ เราก็ไม่ต้องไปซื้อเขาด้วยเผอิญมีปูนอยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ ก้มๆเงยๆนะเพื่อนๆไม่ได้เอาเก้าอี้ออกมาถึงมีเก้าอี้คุณแม่ก็ไม่ได้นั่งค่ะ คุณแม่ก็ก้มๆเงยๆอยู่เงี้ย หลวมฉะนั้นนั่นน่ะ เข้าไปดีๆเชียว
เอาอีก เอาอีก อืมอุ้ยเรียบร้อย
<laughs>
นี่แม่ฝั่งนี้
สวยเลยเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวไปถึง เดี๋ยวไป
นี่นี่ควักควักมานะ
พอเลยไป
พอแล้วเต็มแล้วนั่นละ ปล่อยมัน
เอ๊ะไงวะเนี่ยตุ๊ปุ้ยตุ๊ปุ้ยตุ๊ปุ้ย
พอแล้ว ไปเลยต่อเลยต่อเลย
ได้สองพิมพ์แล้วนะคะเพื่อนๆ
สวย
ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยมาปาดให้มันสวยๆ
ใกล้หมดยังนะ
ได้ยังเหลืออีก เหลือครึ่งคันรถ
โอ้ยมันตกอีกแล้ว
อืม อันนี้มันยังไหลนะมันยังเข้าไปเลยนะ
อืม
เพื่อนๆได้สองพิมพ์แล้วนะคะ
อุ้ย <laughs> เฮ้ยบอกแล้ว
มันจะล้นออกไปบ้างก็ช่างเขานะคะเพื่อนๆปูนเราเยอะค่ะ มันต้องล้นออกอยู่แล้วแล้วพอมันอยู่ตัวมันก็จะ แข็งไป เราไม่ว่า
ไม่พอหรอกรวมออนรวมอยู่
เยอะไป
เอาเลยนั่นละ โอ้ย
โอ
ตรงก้ลางมันขึ้นมาเลยนั้น
เออมันบวมมันบวม
<laughs> มันเป็นอากาศ
เหมือนว่าตรงกลางอ่ะเขาแบบไม่มีทางระบายออกไว้เวลาเขาตัน
อืม
ข้างๆเขาไหลได้ไง ที่ไม่พอแม่ก็ต้องไปหาพลาสติกมาปู
ถุงเราไง
อืมเอาถุงมาฉีกแล้วก็ไปวางตามพื้นข้างนอกนะ แล้ว
โอ้มีการเก็บ
นี่ตักออกนะเก็บเก็บเสียดายเสียดายหกออกมาเหรอ สวยด้วยค่ะเพื่อนๆอืม คุณแม่ก็ทำไปสิ คุณแม่คนขยันนะชอบทำอ่ะ สวยเลยเดี๋ยวต้องไปปาดอันนั้นอีก ถ่ายตรงนี้เพื่อนดูสิ
โอ้ย
อันตรงนี้ที่เราทำเอาไว้แล้วนะคะ นี่เลยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่คุณแม่ทำไว้เป็นแบบนี้แล้วนะคะอันเล็กๆก็น่ารักแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆมีรูปแบบต่างๆสวยๆนี่นะคะมันก็สวยนะเพื่อนๆเอาไปวางเรียงเรียงกันก็จะเป็นดอกดอกนะคะ โอ้ยคุณแม่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆเหงื่อหยด ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมือก็เลอะค่ะ